สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้ Case และ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ Hardware House Smiley IT ASRock motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ และ Advice มากกว่าที่คุณคิด
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ OverclockZoneTV นะครับ นัทมิสเตอรี่ครับผม วันนี้ครับ มาอีกแล้วครับ มาพร้อมกับ Case ครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลง ไปกันเลยดีกว่านะ นี่เลยครับ Case จากทาง Venuz ครับ ในรุ่น VC201 ครับ หน้าตาของเขานี่เลย นี่คือด้านหน้าของเขานะครับ ด้านหน้าของเขาเนี่ยดีไซน์ออกมาดูเหมือนกับหน้ากากของหุ่นยนต์อ่ะมันดูแบบ ดูมีอะไรดูมันบึกบึนอ่ะ ดูดุดันนะครับ แล้วก็ตรงกลางจะมีโลโก้ Venuz นะครับสลักอยู่ ช่องด้านข้างตรงนี้นะครับ จะมีตะแกรงเหล็กฝังอยู่ด้านในนะครับสำหรับระบายอากาศนะครับ ตรงนี้ก็จะมีดีไซน์นิดนึงนะครับ ใช้ตะแกรงเหล็กที่เป็นสีแดง นี่ ขยับขึ้นมาด้านบนนะครับ เป็นช่องของไดเบ 5.25 นะครับ มีมา 4 ช่องนะครับ แล้วก็จะเป็น 3.5 นิ้ว 1 ช่อง สามารถทะลุผ่านได้นะฮะตรงนี้นะครับ ด้านข้างนี่ด้านข้างมีดีไซน์มีการเล่นลวดลายนิดนึงนะครับ เป็นขีดๆนะฮะสองฝั่ง นะครับ ด้านบนนะครับ ผมก็ไม่รู้จะเรียกอะไรดีนะครับ ตั้งชื่อให้แล้วกันนะครับ ตรงนี้เป็นหงอนไก่นะครับ ออกเป็นแนวไก่ชน จะบ้าเลยนะครับ ก็มีขีดๆตรงนี้แดงๆนะฮะหงอนไก่นั่นแหละ ด้านหน้านะครับ โดยรวมนะครับสำหรับคนที่เคยดูกันดั้มเนี่ย จะรู้เลยนะครับ ผมดูเผินๆเลยกันดั้มชัดๆนะฮะอ่ะเรามาดูด้านข้างกันต่อ นี่ ด้านข้างครับ อันนี้เป็นฝาทางด้านซ้ายของตัว Case ถ้าเกิดเราหันหน้าเข้าหา Case นะครับ ด้านซ้ายนี่ก็จะสามารถมองเห็นเข้าไปข้างในได้นะครับ เพราะว่าฝาด้านข้างเขาเจาะเป็น window มานะครับ เป็นแผ่นพลาสติกใสนะครับ สามารถมองทะลุเข้าไปด้านในนะครับ คนที่ตกแต่งอยากโชว์ของโชว์ Case ด้านในเนี่ยสบายเลยตัวนี้นะครับแล้วจะมีโลโก้นะครับ Venuz สลักอยู่บริเวณนี้นะครับ ด้านล่างครับ ตรงนี้นะครับจะมีช่องระบายอากาศอยู่หน่อยหนึ่งนะฮะตรงนี้ครับบริเวณตัว window นะครับตัวหน้าต่างของเขาเนี่ยนะครับจะมีการปั๊มนูนนะครับปูดออกมานิดนึงประมาณ1เซนฮะ มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นฝาทึบเลยนะครับ จะมีช่องระบายอากาศอยู่หน่อยหนึ่งนะครับ เหมือนกับอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีช่องระบายอากาศเหมือนอีกฝั่งหนึ่งอะไรพูดอะไรมันงงนะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยมีดีไซน์เหมือนกันนะครับ มีการปั๊มนูนออกมารูปทรงเดียวกันนะครับ มีสลัก Venuz เหมือนกันนะครับ มีช่องระบายอากาศเหมือนกัน ขาดก็แค่หน้าต่างนะครับ ตรงนี้เนี่ยฝั่งนี้ถ้าเจาะหน้าต่างมันก็เปล่าประโยชน์เพราะว่ามันจะมองอะไรไม่ได้ครับ เพราะว่ามันจะเป็นสายไฟรกๆนะครับแต่ดีไซน์ก็เหมือนกันนะฮะ มาถึงด้านหลังครับ ด้านหลังเนี่ยก็เป็นไปตามมาตรฐานมีมาให้ครบครันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องนะครับ Back IO Panel นะครับช่องสำหรับสายยางชุดน้ำ Water Cooling นะครับพัดลมระบายอากาศขนาด 10 เซนติเมตร1ตัวนะครับหรือจะใส่ 8 เซนก็ได้นะครับอีก 1 ตัว ถัดลงมาด้านล่างนะครับจะเป็น expansion slot นะครับ7ช่อง 1 2 3 4 5 6 7 นะครับแล้วก็จะมีชุดของสายยางอีก 1 ช่องนะครับอีก 2 ช่องนะฮะ ด้านล่างเป็นบริเวณของการติดตั้ง power supply ครับ มาดูด้านบนนะครับด้านบนเนี่ยก็จะมีการดีไซน์ออกมาแบบเล่นระดับนิดนึงนะครับสูงต่ำลงมาสไลด์ลงมานิดนึงนะฮะจะมี 2 ส่วนส่วนที่เป็นพอร์ตเชื่อมต่อแล้วก็ส่วนที่เป็นของพัดลมนะครับส่วนของพอร์ตเชื่อมต่อนะครับก็จะมีหลักๆเลยปุ่ม power นะครับปุ่มใหญ่ตรงนี้นะครับปุ่ม reset นะครับ2ปุ่มลักษณะคล้ายๆกันนะฮะ USB ครับให้มา2พอร์ต 3.0 1 พอร์ต 2.0 1 พอร์ตนะครับ ช่องสำหรับเสียบ Audio นะครับทั้งหูฟังและก็ไมโครโฟนอย่างละ1พอร์ตนะครับแล้วก็จะมีพอร์ต eSATA มาให้นะครับตรงนี้ยังไม่เปิดใช้งานนะครับถ้าเรางัดมันออกมาเนี่ยก็สามารถใช้งานได้นะครับมันจะมีฝาปิดอยู่ของใหม่ ในส่วนของพื้นที่การติดตั้งพัดลมนะครับสามารถติดตั้งได้2ตัวนะครับแล้วจะมี3ไซส์มาให้เลือกนะครับตั้งแต่12เซนนะครับ9เซนแล้วก็8เซนนะฮะ ชุดน้ำนะครับก็2ตอนนะครับ ก็12เซน2ตัว2ตอนก็24เซนนะฮะ รูปทรงภายนอกนะครับดีไซน์ภายนอกการจัดการภายนอกค่อนข้างที่จะโอเคดีไซน์น่าสนใจนะครับสำหรับคนที่ชอบรูปทรงประมาณนี้เนี่ยก็ต้องลองเลือกดูนะฮะ ด้านในครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะมีการจัดสรรพื้นที่ภายในไว้ให้เราได้ใช้งานยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมเปิดฝาให้ดูเลย เปิด ฝาก็ถอดออกมาไม่ยากนะครับง่ายๆ นะครับ ด้านในครับถอดฝาออกมาแล้วนะฮะ ด้านในเนี่ยหลักๆเลยนะครับที่สะดุดตาก็คือสีแดงนะครับมีสีแดงสะดุดตาเราเข้ามานะครับ นี่ นะครับ เอาบริเวณนี้ก่อนนะครับที่มันเป็นสีแดงๆก่อน บริเวณนี้นะครับจะเป็นช่องไดเบนะครับ 5.25 เนี่ย นี่4ช่องอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับตัวนี้จะเป็นขาล็อกของเขานะครับเป็นแบบสลักล็อกนะฮะ สามารถเสียบเข้ามาด้านในนะครับเรากดล็อกได้เลยนะฮะง่ายๆไม่ต้องมาขันน็อตนะฮะ ช่องด้านล่างตรงนี้นะครับจะมี2ช่องนะครับสำหรับติดตั้งฮาร์ดดิสก์นะครับขนาด 3.5 นะครับได้2ตัวด้านใน ถัดลงมาด้านล่างนะครับด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นช่องสำหรับฮาร์ดดิสก์เหมือนกันนะครับ ก็จะมี4ช่องนะครับตรงนี้เนี่ยสามารถเสียบเข้าไปเลยไม่ต้องขันน็อตนะฮะจะมีขาล็อกอยู่นะครับเปิดอย่างเงี้ย นะครับแล้วจะมี สลักนะครับสำหรับเสียบกับตัวขายึดของตัวฮาร์ดดิสก์นะฮะ สบายๆนะครับตรงนี้4ข้างบน2เป็น6สำหรับคนที่มี SSD นะครับอยากติดตั้งด้านล่างนี้เลยนะครับมีตัวยึดไว้ให้อยู่นะครับ ก็แน่นอนตามสไตล์ของเราเราต้องประกอบให้ดูนิดนึงนะครับ พื้นที่ของการติดตั้งเมนบอร์ดนะครับ ตัวนี้เนี่ยรองรับตั้งแต่ ATX นะครับลงไปเลย ATX ตัวใหญ่นะครับ Micro ATX นะครับ ITX นะฮะ วันนี้เราประกอบเซตใหญ่เลยนะฮะอุ้ย <laughs> เฮ้ยอ๋อตัวนี้เป็น ITX นะครับรุ่นเล็กนะฮะ จริงๆช่วงนี้หน้าหนาวนะครับเมนบอร์ดปกติมันใหญ่นะแต่พอหน้าหนาว มันก็หดเหลือแค่นี้นะฮะ <laughs> ทั้งการ์ดจอทั้งเมนบอร์ดหดหมดเลยนะครับเราก็ประกอบเมนบอร์ดนะครับ ASRock นะครับ FM2A88X นะฮะ ขนาดไซส์มินินะครับไซส์ ITX ประกอบให้ดูนะครับพื้นที่การใช้สอยเนี่ยเหลือบานเบอะเลยนะครับการ์ดจอก็จะเป็นASUS นะครับ GT 630นะฮะ พื้นที่ก็บานเบอะเหมือนกันนะครับจริงๆตรงนี้เดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับการ์ดจอสามารถรองรับพื้นที่นะครับได้ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน นะครับจริงๆพื้นที่ตรงนี้นะครับสามารถติดตั้งการ์ดจอที่มีความยาวถึง30เซนติเมตรครับตัวใหญ่ๆได้หมดเลยนะฮะ ด้านล่างก็เป็นพื้นที่ของ power supply ครับติดตั้งได้โอ้โหเหลือล้นเหลือแหล่เหลือหลายนะฮะ เหลือเฟือ เรื่องของสายครับนี่มากันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตานะครับ HD Audio นะครับ USB 2.0 นะครับสาย USB 3.0 สาย Power Hard Disk LED สาย Reset อยู่กันครบเลยฮะ สำหรับอุปกรณ์ bundle นะครับ นี่เลยตั้งแต่คู่มือการใช้งานสายรัด cable tie นะครับสกรูสำหรับการใช้งานในส่วนต่างๆอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ Case Venuz VC201 ตัวนี้นะครับเป็น Case ขนาด Mid Tower ดีไซน์ก็ ออกแนว เรียบนะครับแต่ว่าแฝงด้วยความดุนิดนึงนะครับดีไซน์ดำแดงสำหรับคนที่จะใช้ system ด้านในที่เป็นดำแดงว่าจะเป็น Photolity หรืออะไรต่างๆนะครับสามารถตกแต่งได้มันจะเข้ากันดีเลยนะครับแต่ว่าจะติดอยู่นิดนึงนะครับสมัยนี้เนี่ยพื้นที่ของการติดตั้งฮาร์ดดิสก์หรือ SSD เนี่ยหลายๆหลายๆอย่างหลายๆตัวนะครับมีมาให้ครบครันแล้วแต่ว่าตัวนี้เนี่ยพื้นที่ของ SSD มีมาน้อยนิดนึงนะครับก็ต้องลองดูกันนะครับก็วันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทาง Link World Electronics นะครับที่ส่งเจ้าตัวนี้มาให้เราได้ unbox ให้แฟนๆชาว OverclockZone ได้ดูกันนะครับวันนี้ผมและทีมงานทุกคนก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเราแล้วก็ลากันไปก่อนเจอกันใหม่ข้างหน้าสวัสดีครับ